บ้านสมุนไพรสวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสมุนไพรมีสาระดีๆมานำเสนออีกเช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เก้า อาหารช่วยการเผาผลาญไขมันและลดหน้าท้อง หนึ่ง ชาเขียว ในชาเขียวนั้นจะมีสารที่ชื่อว่า คาเทชิน ซึ่งสารตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้น ทำให้ร่างกายสามารถเร่งการเผาผลาญไขมันหน้าท้องได้อย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิว หน้าดูสดใส อ่อนกว่าวัย และยังช่วยให้ไขมันละลายออกจากร่างกายได้ง่ายมากขึ้นค่ะ สอง ชาอูหลง ชาที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เพราะมีกลิ่นหอมรสชาติอร่อย ในชาอูหลงจะมีสารสำคัญอยู่สองชนิด คือคาเฟอีนและคาเทชิน ซึ่งในชาเขียว อูหลงสามารถช่วยเผาผลาญไขมันได้มากกว่าชาถึงสองเท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหากวันไหนเบื่อดื่มชาเขียวแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนมาดื่มชาอูหลงแทนกันได้ค่ะ สาม กาแฟ กาแฟช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้อย่างไร สิ่งที่ช่วยเผาผลาญไขมันได้คือคาเฟอีนค่ะ ซึ่งคาเฟอีนนี้จะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน ลดความอยากของอาหาร และยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายด้วย มีการวิจัยพบว่าเราดื่มกาแฟหนึ่งชั่วโมงก่อนออกกำลังกาย สามารถเร่งอัตราการเผาผลาญไขมันได้ถึง สามถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งกาแฟที่ควรเป็นกาแฟดำที่ไม่ผสมน้ำตาลและครีมนะคะ สี่ น้ำส้มสายชูจากแอปเปิล ช่วยลดความอยากอาหาร ช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลในเลือด Apple Cider Vinegar หรือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล สามารถเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ทำให้ห่วงยางรอบเอวของเราลดได้ ทำให้ร่างกายของเราผอมได้โดยง่ายค่ะ ห้า น้ำมันมะกอกสกัดเย็น ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ลดคอเลสเตอรอลได้ดี ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้น แต่ข้อควรระวังคือห้ามโดนความร้อนค่ะ เพราะเมื่อน้ำมันมะกอกสกัดเย็นโดนความร้อนมากๆ จะมีโทษมากกว่า เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เอาไปทอด หรือเอาไปผัด หรือเอาไปทำอาหารที่มีความร้อนสูงนะคะ แนะนำให้ทานคู่กับสลัดจะดีกว่า หก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ช่วยลดน้ำหนักได้ ลดไตรกลีเซอไรด์ ลดไขมันในเลือดได้ เพราะน้ำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น นั้นเป็นไขมันชนิดดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยออกมาว่า สามารถลดความอยากอาหาร และเร่งการเผาผลาญไขมันได้ด้วย ซึ่งสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สามารถที่จะนำไปผัด หรือทำอาหารที่ผ่านความร้อนได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปปรุงอาหารที่ร้อนมากๆ เจ็ด ไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ ก็ได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องกินแต่ไข่ขาวค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากลดความอ้วน ก็สามารถกินไข่แดงได้ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร เพราะในปัจจุบันมีการวิจัยพบแล้วว่าไข่แดง ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลรวมเพิ่มขึ้น ทำให้ในหนึ่งวันเราสามารถกินไข่ได้ หนึ่งถึงสอง ฟองได้สบายๆเลยค่ะ ไข่ช่วยเผาผลาญและลดความอ้วนได้ เพราะไข่เป็นโปรตีนชนิดดี ร่างกายต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญโปรตีนมากกว่าการเผาผลาญอย่างอื่นค่ะ ทำให้ร่างกายเกิดการใช้แคลอรี่เพื่อเผาผลาญพลังงานมากขึ้น แปด ปลาที่มีไขมันเยอะ ปลาที่มีไขมันเยอะมักจะพบในปลาที่อยู่ในทะเลค่ะ เช่นปลาทูน่า ปลาแซลมอน ในเนื้อปลาเหล่านี้มักจะมีโปรตีนชนิดดี ซึ่งทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานในการเผาผลาญมาก น้ำหนักก็ลดลงได้ดี นอกจากนี้ยังมีไขมันดี มีโอเมก้าสาม ซึ่งทั้งสองชนิดนี้สามารถเร่งการเผาผลาญไขมันที่พุงและห่วงยางรอบเอวได้ดีค่ะ เก้า โยเกิร์ต โยเกิร์ตสามารถเป็นอาหารที่ดีเยอะเลยทีเดียว เช่น สารอาหารที่มีในโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีแคลเซียม โพแทสเซียม ไขมันดี โปรตีน และโปรไบโอไบโอติก ทำให้ย่อยอาหารได้ดี ขับถ่ายได้ดี ซึ่งถ้าเราขับถ่ายได้ดีก็จะช่วยให้น้ำหนักลงได้ดีเช่นกันค่ะ สารตัวนี้จะมีความสามารถในการเร่งการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสำหรับโยเกิร์ตสูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ